สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องมาเล่าจากประสบการณ์จริงที่เคยทำงานกับคนญี่ปุ่น สาม ข้อควรรู้ไว้ก่อนทำงานกับคนญี่ปุ่น ก็วันนี้ก็คือเล่าจากประสบการณ์จริงที่เคยทำงานกับคนญี่ปุ่น ก็ข้อหนึ่งนะคะ เรื่องเวลาค่ะ ข้อนี้ก็สำคัญมากกับคนญี่ปุ่นนะคะ เรื่องเวลาและก็กฎระเบียบต้องเข้างานตรงต่อเวลาและก็รักษากฎระเบียบในที่ทำงาน ถ้ามีใครทำแตกต่างจากกฎระเบียบที่ตั้งไว้จะมองว่าเป็นคนเข้าสังคมยาก แล้วก็จะมีผลเสียต่อการทำงานมาก ข้อสองก็คือรายงานค่ะ รายงาน รายงานให้หัวหน้าหรือรุ่นพี่ทราบทุกขั้นตอนว่าเราทำงานถึงตรงไหนแล้ว ต้องทำงานที่ได้รับมาก่อนถึงเวลาเลิกงาน หรือให้ดีต้องมีประสิทธิภาพและรายงานหัวหน้าทุกขั้นตอน ถ้ามีปัญหาในการทำงานคนญี่ปุ่นเขาจะมีวิธีแก้ปัญหาให้เราได้เร็วที่สุด ข้อสามนะคะก็คือเรื่องภาษา เรื่องภาษาก็จะสำคัญมากๆ ต้องสื่อสารให้รู้เรื่องกับเจ้านายหรือผู้จัดการหรือเพื่อนร่วมงานเกี่ยวกับงานที่เราได้รับมอบหมายมาให้รู้จริงก่อน ให้รู้จริงก่อนเริ่มงาน ห้ามเถียงตรงๆ แต่ให้พูดอ้อมๆ ซอบๆ ถาม จะดีกว่านะคะ ข้อสี่ก็แถมอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือห้ามอาย ถ้าไม่เข้าใจในงานนั้นๆนะคะ ห้ามพูดว่าเข้าใจ เพราะจะทำให้ผิดพลาดในงาน ถ้าไม่เข้าใจให้ถามตรงๆ แล้วคนญี่ปุ่นจะให้รุ่นพี่หรือคนที่เป็นงานมาสอนให้เราเอง ห้ามอายนะคะ เพราะถ้ามีปัญหาเขาจะมีวิธีแก้ปัญหาให้เราได้เร็วมากค่ะ คนญี่ปุ่นเขาทำงานด้วยใจ ต้องบอกก่อนนะคะว่าที่เล่ามาวันนี้เป็นประสบการณ์จริงที่เคยทำงานกับคนญี่ปุ่นในโตเกียวโดยในที่ทำงานมีคนญี่ปุ่นทั้งหมด ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ทั้งผู้จัดการทั้งซาโจ้แล้วก็เพื่อนร่วมงาน มีคนไทยคนเดียวในที่ทำงานหรือเพื่อนๆท่านใดที่มีประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกับแม่นกแชร์ในวันนี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์การทำงานกับคนญี่ปุ่นได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นกด้วยนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ มาตาเน